วันนี้เรายังคงติดตามความเคลื่อนไหวทางสังคมกับภาคพลเมือง โดยเฉพาะช่วงนี้ต้องใช้คำว่าเข้าสู่ร้อยเมตรสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะนักข่าวพลเมือง Csite เราระดมความคิดเห็นหลายประเด็น แต่ว่าวันนี้จะขยี้ขยายกันเรื่องความคาดหวังและเสียงจากเกษตรกรนะคะ สะท้อนจากโจทย์ระดับพื้นที่ไปจนถึงโจทย์ในระดับนโยบายภาพใหญ่ของประเทศค่ะ แล้วก็มีความหวังกับรัฐบาลชุดใหม่ เดี๋ยววันนี้จะเล่าแล้วก็ขยายให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ ถ้าเราประมวลจากภาพรวมของประเทศไทยจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรอบนี้กว่า ห้าสิบสอง ล้านคนค่ะ ห้าสิบสอง ล้านเสียง ในจำนวนนี้มีประมาณ สิบเจ็ด ล้านเสียงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือร้อยละสามสิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเสียงจากเกษตรกร เพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้หรือ สิบเจ็ด ล้านคน เป็นกลุ่มคนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ลองดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นข้อมูลจากทางด้านสำนักเกษตร แล้วก็สำนักเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ระบุว่าสินค้าเกษตรไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะโกยรายได้ทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ทั้งเป็นรายได้จากคู่ค้า เอฟ ที เอ แล้วก็รายได้ในการค้าขายในประเทศกลุ่มอาเซียนด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้นักข่าวพลเมืองของเราปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ค่ะ แล้วก็สะท้อนถึงเสียงของเกษตรกร ถึงความคาดหวังของเกษตรกรต่อการเลือกตั้งในหลายพื้นที่นะคะ อย่างภาพหนึ่งรายงานจากพื้นที่จังหวัดลำปาง จุดนี้เขาสะท้อนว่าเกษตรกรมีปัญหาเรื่องพื้นที่ทำกินพื้นที่การเกษตร เรียกง่ายๆว่าต้นทุนเรื่องที่ดินยังมีปัญหาค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะ ขยับมาดูที่นครปฐมค่ะ มีการสะท้อนเสียงจากนครปฐมว่ามีปัญหาเหลือเกินเรื่องราคาสินค้าเกษตรนะคะ ที่จันทบุรีก็สะท้อนเรื่องที่ผ่านมานโยบายในภาพรวม ไม่ได้สร้างการมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายด้านการเกษตรค่ะ แต่อีกจุดหนึ่งที่สุรินทร์นะคะ ก็มีการปักหมุดรายงานเข้ามาจากสุรินทร์ว่าต้นทุนการเกษตรสูง ทำให้ส่งผลต่อรายได้ครัวเรือนของเกษตรกรเช่นเดียวกันค่ะทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่นักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรแห่งชาติ ปักหมุดรายงานเข้ามากับ C-Site ภาพรวมตรงนี้เกษตรกรหลายท่านสะท้อนเสียงว่าแม้จะเจอปัญหาในอดีตและปัจจุบัน แต่ถึงวันนี้กับการเลือกตั้งมีความหวังกับรัฐบาลใหม่ค่ะ
คือผมเป็นเกษตรกรนะ ผม รู้สึกว่า เรามีความหวัง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันซบเซาแล้วมันความหวังมันค่อยๆหายไป แต่พอมีการเลือกตั้งเนี่ยมันทำให้เรามีความหวัง ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นพรรคไหนแต่ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครับผม
ค่ะก็อยากได้นายกมาดูแลด้านการเกษตรนะคะ ช่วยสนับสนุนในด้านการเกษตร การเลี้ยงโค ทำข้าว เพราะช่วงนี้ราคาข้าวก็ไม่มี ราคาปุ๋ยก็แพงแต่ข้าวราคาถูก
อยากได้นายกนะครับนายกที่มองเห็นพี่น้องประชาชนนะครับที่ มองเห็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้องอาชีพของเกษตรกรนะครับมองถึง เกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวนานะครับเกษตรกรทำสวนทำไร่ครับก็อยากให้นายกที่มอง เรื่องแรกเลยก็คือปากท้องของพี่น้องประชาชน แล้วก็อาชีพของประชาชน เกษตรกรนะครับ อยากให้มองเห็นในส่วนนี้เป็นสำคัญครับผม
อนาคตหลังเลือกตั้งเนี่ย ควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับเศรษฐกิจฐานล่างให้มาก ขึ้นกว่านี้ มีเงินมีงาน นะ มีงานเฮ็ดก็มีเงิน มีข้าวกิน โดยเฉพาะนโยบายทางด้านการเกษตร พี่คิดว่า รัฐบาลควรใส่ใจมากกว่านี้ เกี่ยวกับราคาผลผลิตทางการเกษตร หรือกิจการอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับ การเกษตรเนาะ
เรื่องเศรษฐกิจต่างต่างก็อยากให้มันดีขึ้น อยากให้ เพราะให้คนมีอยู่มีกิน บ่อยากให้คนนี่เป็นหนี้เป็นสิน อยากให้รัฐบาลนี่เพิ่นช่วยเหลือประชาชนโดยแท้จริงล่ะ
นี่เป็นเสียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ดังนั้นในครึ่งชั่วโมงของรายการฝากพี่น้องสภาเกษตรกรแห่งชาติทั่วประเทศ แล้วก็เกษตรกรที่ชมอยู่ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาค่ะ ว่านอกจากเสียงที่ได้ยินไปพี่ๆต้องการให้แก้ไขเรื่องอะไรให้กับเกษตรกร และมีความหวังกับการเลือกตั้งรอบนี้ยังไงบ้างนะคะ